รถ 7 ที่นั่งราคาถูกแสนกว่าบาทมีรุ่นไหนน่าเล่นบ้าง ราคานี้ต้องบอกเลย ขับสบายๆแน่นอน รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว rodjah.com สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถ 7 ที่นั่งนะฮะ ราคาประมาณแสนกว่าบาทนะครับ มีรุ่นไหนบ้างนะฮะ แต่แจ้งเพื่อนสมาชิกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เสียดายที่กันเรสซิ่งไม่มีรถสเปคนี้ขายนะ แต่เพื่อนสมาชิกสามารถจะหาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือเต็นท์ทั่วไปได้เลยนะครับ ราคาประมาณนี้น่าเล่นแบบจริงๆนะฮะพามาดูรุ่นแรกที่พามาดูวันนี้นะครับ รุ่นที่พามาดูนะฮะ Captiva Chevrolet Captiva นะครับต้องบอกว่าตัวรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ปัจจุบันนะถ้าอยู่ราคาประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ปีอยู่ที่ประมาณปี 2007 ถึงปี 2012 นะฮะ Chevrolet Captiva เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถที่ใช้ดีแบบดีมากๆนะครับ แต่ว่าเหตุผลที่ราคาเขาปรับลงมาเยอะขนาดนี้นะ เป็นเพราะว่าทางด้านของ Chevrolet เนี่ยยกเลิกการผลิตและจัดจำหน่ายไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ทางด้านของแบรนด์เชฟเนี่ยราคาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหร่วงเละเทะเลยนะฮะ แต่จริงๆแล้วทางด้านของ Captiva เนี่ยถ้าไปเจอคันดีๆนะจะเป็นรถที่แบบขับดีมากๆนะครับ แต่ให้เพื่อนสมาชิก ระวังสักนิดหนึ่งนะ รถทางด้านของรถที่ไม่มีผลิตในไทยแล้วเนี่ยถ้าไปเจอคันไม่ดีนะครับอะไหล่กำลังจะพังอะไรประมาณนี้หรือว่าอะไหล่พังไปแล้ว ค่อนข้างจะหาอะไหล่อาจจะลำบากสักหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมา Ford Everest Ford Everest โฉมประมาณปี 2007 ถึง 2006 นะฮะ Ford Everest เนี่ยเป็นรถในกลุ่ม PPV นะครับหรือว่ารถในกลุ่มที่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับรถกระบะนะครับรถกลุ่ม PPV เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างจะแพงมากๆนะครับแต่ด้วยอายุอานามของ Everest ตัวนี้นะฮะเขาหลายปีเข้าไปแล้วนะอาจจะราคาปรับลงมาค่อนข้างเยอะน่าดูนะครับแต่ว่า Everest เป็นรถที่หายากนะครับต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะฮะ ทางด้านของรถที่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับรถกระบะเนี่ยข้อดีจุดเด่นนะครับก็คือเรื่องของความทนทานนะครับเครื่องนี่ทนมากนะฮะเครื่องนี่ใช้แบบเดียวกับกระบะเลยนะครับช่วงล่างนี่ต้องบอกว่าโอ้โหถึกจริงๆนะครับทนจริงๆนะฮะขึ้นเขาลงห้วยนะฮะไปได้หมดเลยจะไปงานลาดงานหรูงานบนเขาอะไรได้หมดเลยนะครับทางด้านของรถ PV ก็เลยแนะนำให้เล่นนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Mazda Tribute Mazda Tribute นะครับตัวที่พามาดูนี้อยู่ที่ประมาณปี 2003 ถึงปี 2004 นะฮะ ตัวรูปร่างหน้าตาเนี่ยจริงๆอายุอานามนะครับอาจจะเยอะสักหน่อยนะหน้าตาอาจจะดูแบบหลายท่านอาจจะบอกว่าเก่ามั่งอะไรมั่งนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับราคาณปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าราคาประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยโอ้โหน่าเล่นแบบสุดๆเลยนะครับMazda Tribute เนี่ย จุดเด่นนะครับแน่นอนก็เป็น 7 ที่นั่งนะครับตัว7รถ 7 ที่นั่งนะต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับเป็นรถที่ราคาสูงมากนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นขี้เหร่หรือเก่าแค่ไหนก็แล้วแต่นะฮะแต่พอเป็น 7 ที่นั่งปั๊บยังเป็นที่ต้องการตลาดสูงเสมอนะครับ Tribute เองก็ยังถือว่าน่าเล่นนะแต่ข้อระวังนะฮะก็คือรถเก่าๆนะครับที่เป็นแบบประมาณว่าไม่ใช่โตโยต้าอีซูซุอย่างนี้นะฮะตัวอะไหล่อาจจะต้องหาไว้ล่วงหน้านะเพราะว่ารถประมาณอย่างนี้นะครับเก่าก็เก่านะครับอะไหล่ก็หายากนี่ต้องบอกว่าถ้าซื้อมาซ่อมนี่ปวดหัวแน่นอนนะครับให้เลือกคันที่สวยที่สุดเสมอนะครับสำหรับรถประมาณนี้ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Mitsubishi G-Wagon Mitsubishi G-Wagon นะครับปีประมาณปี 2001 ถึงปี 2006 นะฮะ Mitsubishi G-Wagon เนี่ยเป็นรถ PV นะครับใช้พื้นฐานเดียวกันกับรถกระบะก็คือ Strada นั่นเองนะครับทางด้านของ Mitsubishi G-Wagon เนี่ยจุดเด่นนะครับก็คล้ายๆรถ PV ทั่วไปนะครับก็คือเรื่องของความแข็งแรงคงทนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าลุยเป็นลุยแน่นอนนะครับรถกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีข้อจุดเด่นนะครับเรื่องของการที่ไป 7 คนได้คือลุยได้ไป 7 คนได้นั่งสบายๆนะฮะแล้วเป็น 4 wheel ด้วยนะโอ้โหต้องบอกว่านี่สุดๆจริงๆนะครับสำหรับ G-Wagon รูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ต่างๆนะครับการซิ่งก็อาจจะต้องแนะนำแบบนี้นะอาจจะไม่ถึงขั้นว่าแบบเก่ามากนะผมยังมองว่าทางด้านของ G-Wagon เนี่ยยังดูดีอยู่นะฮะเรื่องของเครื่องเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่แผ่วนะครับมีบางตัวมีเทอร์โบด้วยนี่โอ้โหขับนี่มันจริงๆนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะที่พามาดูวันนี้ Mitsubishi Space Wagon ปี 2004 ถึงปี 2012 ถ้าเกิดว่าต้องบอกว่า Space Wagon นะฮะถ้าเราบอกว่าตัวราคาประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยมีไหมมีนะฮะบางคันนะฮะต้องใช้คำว่าบางคันนะคันที่แบบเก่าๆหน่อยนะครับประมาณปีแบบ 2004 2005 2006 อะไรประมาณนี้เริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับแสนกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดใหม่ๆหน่อยก็อาจจะแนะนำให้เล่นประมาณสัก 200,000 กว่าๆนะครับจะได้รถสวยนะฮะแต่ว่าทางด้านของตัว Space Wagon เนี่ยจุดเด่นนะครับก็เป็นรถที่ขับในเมืองได้สบายๆนะฮะขับนิ่มๆเลยล่ะนะแล้วก็ทางด้านของตัว 7 ที่นั่งเนี่ยนั่งไปได้แบบเยอะๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ขับรถในเมืองอะไรประมาณนี้อารมณ์แบบว่าเป็นรถเก๋งหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับรถทางด้านของ Space Wagon เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับและถือว่ารูปร่างไม่ได้ขี้เหร่นะครับภายนอกนี่ถือว่าสวยภายในนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับทางด้านของ Mitsubishi Space Wagon นะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ Toyota Venza ปีประมาณ 2004 ถึงปี 2011 นะครับ Toyota Venza เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะดูดีเลยนะถ้าเอาเรื่องของสมรรถนะนะฮะช่วงล่างก็ถือว่าพอไปได้นะครับตัวเครื่องเนี่ยทนแน่นอนสำหรับ Toyota นะครับแต่ด้วยรูปร่างหน้าตานะฮะอาจจะดูแปลกๆสักหน่อยเป็นรถ7ที่นั่งแต่เป็นรถขนาดเล็กนะรถแบบโอ้โหขนาดแบบเล็กมากๆคือน่าจะเล็กที่สุดในกลุ่มนี้แล้วนะครับ ราคาเนี่ยแสนกว่าบาทหาซื้อได้นะครับประมาณปี 2004 จนถึง 2011 เนี่ยหาได้เลยนะครับ ผ่อนได้อีกต่างหากนะฮะบางคันนะผ่อนได้อีกต่างหากนะครับแต่ว่าจุดด้อยนะฮะก็คือตัวของขนาดของเขานั่นเองนะครับทางด้านของตัว Toyota Venza เนี่ยขนาดก็คือไม่ใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับการซิ่งอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะแต่ถ้าครอบครัวไหนนะครับมีเด็กเยอะๆนะครับคือแบบ คนเยอะก็จริงแต่ว่าตัวไม่ใหญ่มากอะไรประมาณนี้เอา Venza ตอบโจทย์นะฮะยังถือว่าตอบโจทย์แบบมากๆอยู่เพราะว่าเป็นรถ7ที่นั่งนะครับแต่ราคานี่ถูกแบบถูกจริงๆทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับที่ราคาแสนกว่าบาท Toyota Sport Rider Toyota Sport Rider นะครับต้องบอกว่าโอ้โหรุ่นนี้นี่เทพจริงๆนะฮะต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับเครื่องเนี่ยบางคันนะเป็น D4D เลยนะครับกับการซิ่งนี่มีผ่านมือบ่อยมากนะมีทั้งแบบราคาแบบถูกๆเลยนะแสนต้นๆนะฮะบางคันก็โอ้โห200,000 กว่าคืออยู่ที่สภาพอยู่ที่ของแต่งนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยด้วยโครงสร้างด้วย body ด้วยอะไรต่างๆนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับลุยมันมากแล้วใส่ของแต่งเพิ่มเติมเข้าไปเป็นออฟโรดเข้าไปนี่โอ้โหเป็นรถที่เท่แบบสุดๆนะฮะ ทางด้านของ Sport Rider นะครับต้องใช้คำว่าแบบนี้นะจริงๆแล้วด้วยอายุอานามเขาเนี่ยโอ้โหต้องใช้คำว่าเก่าเก๋ากึกเลยนะฮะในกลุ่มเนี้ยที่พูดมาถึงนะฮะแต่ด้วยยี่ห้อนะฮะด้วยยี่ห้อที่เป็นโตโยต้านะทางด้านของโตโยต้าเองเนี่ยอะไหล่ทดแทนเขาเยอะนะครับรถก็เลยทำให้ซ่อมแซมอยู่ในสภาพที่ดีได้ง่ายๆนะครับแต่ก็มีข้อระวังอยู่หน่อยนึงแล้วกันเนาะเพื่อนๆสมาชิกก็อย่าไปซื้อพวกรถที่มันแบบพังๆชนๆมานะครับถ้าอะไหล่พอเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าสภาพเนี่ยรถชนมาเปลี่ยนยากนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับ Toyota Wish นะฮะ Toyota Wish เนี่ยปีประมาณปี 2003 ถึงปี 2010 Toyota Wish นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่เป็น 7 ที่นั่งนะครับนะฮะคล้ายๆกับ Space Wagon นะฮะ คือเป็นรถไม่ใหญ่มากนะครับคือถ้าเรียกว่า SUV เลยก็ได้นะครับทางด้านของ Toyota Wish เนี่ยจุดเด่นนะครับก็เรื่องของออปชันต่างๆนะครับเรื่องของการไปได้หลายคนนะฮะเรื่องของขนาดที่นั่งแบบต้องบอกว่าโอ้โหนั่งสบายมากนะครับแต่จุดด้อยก็มีเหมือนกันนะฮะคือรถสมัยก่อนอะรถประมาณปีประมาณนี้นะฮะเครื่องจะค่อนข้างใหญ่แล้วเป็นเบนซินด้วยนะจริงๆแล้วเครื่องใหญ่เป็นดีเซลนี่ยังพอรับได้นะแต่พอเป็นเบนซินนี่โอ้โหปัจจุบันเนี่ยลิตรเบนซินลิตรละเกือบ40 บาทนะฮะขาดอยู่นิดเดียวจะ40 บาทแล้วนะฮะก็เลยถ้าเกิดว่าให้แนะนำนะถ้าใครที่อาจจะไม่ได้เตรียมเงินไว้เติมน้ำมันเยอะนะครับก็อย่าเล่นแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสมากขี่ใกล้ๆ Toyota Wish เนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะออปชั่นเยอะจริงๆสำหรับนี้นะฮะก็เป็นรถนะในกลุ่มรถ7ที่นั่งราคาแสนกว่าบาทนะครับแต่ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะรถกลุ่มแบบนี้การซิ่งไม่มีขายนะครับแต่ว่าสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะราคาก็แกว่งตามสภาพนะคันไหนขี้เหร่ก็ถูกหน่อยคันไหนที่สวยอาจจะเกินขึ้นไป 200,000 สักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ